ครับวันนี้เราก็มาชมสวนทุเรียนกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาคุยในเรื่องเกี่ยวกับข้อห้าม ในการทำการปลูกทุเรียนหรือว่าข้อห้ามในการ ดูแลทุเรียนใหม่หรือปลูกทุเรียนใหม่นั่นเองนะครับว่า มันมีข้อห้ามอะไรทำลงไปแล้วอาจจะทำให้ทุเรียนเราตายได้นะครับเราไปดูกันนะครับ ครับข้อห้ามแรกนะครับในการปลูกทุเรียนนะครับเราห้ามรองก้นหลุมด้วย ปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยคอกที่เป็นปุ๋ยสดนะครับปุ๋ยขี้วัวขี้ควายสดนั่นเองนะครับเพราะว่าการที่เราเอาปุ๋ยคอกรองก้นหลุมการหมักการย่อยสลายของพวกขี้วัวขี้ควายหรือว่าปุ๋ยเคมีต่างๆนะครับมันจะเกิดความร้อน นะครับซึ่ง ในกระบวนการย่อยสลายของ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้วัวขี้ควายที่เป็นปุ๋ยสดนะครับแม้กระทั่งปุ๋ยเคมีเอง มันจะดึงออกซิเจนจากใบลงมาในการ ย่อยสลายนะครับเมื่อมีการดึงออกซิเจนจากใบมานะครับมีการแย่งอาหารกันก็จะทำให้ใบทุเรียนของเราเหลืองนะครับสิ่งสำคัญก็คือจะทำให้ทุเรียนเราตายได้นะครับและก็ที่สำคัญนะครับห้ามกลบด้วยปุ๋ย ที่เป็นขี้วัวขี้ควายสดนะครับบนโคนต้นทุเรียน ก็มีเหตุผลเดียวกันนะครับปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยขี้วัวขี้ควายสดๆที่เรามากลบลงโคนต้นทุเรียนนะครับจะเกิดความร้อนนะครับก็จะทำให้ทุเรียนเราตายได้นะครับการรองก้นหลุมก็อาจจะใช้พวกเชื้อราไตรโคเดอร์มารองก้นหลุมบวกกับพวก หินฟอสเฟตนะครับที่จะช่วยลดความเป็นกรดในดินได้นะครับซึ่งจะทำให้ทุเรียนเรามีการเจริญเติบโตนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับการให้ปุ๋ยทุเรียนนะครับสำคัญคือ ควรให้ปุ๋ยในช่วงที่ทุเรียนเราแตกยอดนะครับเมื่อลงหลุมปลูกไปนะครับ รอให้ทุเรียนเราแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับถึงจะทำการให้ปุ๋ยได้นะครับ เพราะว่าการแตกยอดใหม่คืออะไรการแตกยอดใหม่ของทุเรียนคือการที่รากของทุเรียนเรา มีการเดินรากใหม่ออกมานะครับเมื่อมีการเดินรากใหม่ออกมามันก็จะทำให้รากหากินได้นะครับรากหากินได้ใบทุเรียนก็จะแตกยอดใหม่ออกมานะครับการให้ปุ๋ย ก็จะให้บริเวณ รอบทรงพุ่มก็จะให้บริเวณรอบทรงพุ่ม นะครับ ทรงพุ่มใหญ่ขนาดไหนรากก็จะออกมาเยอะ ตามขนาดของทรงพุ่มนะครับเราก็จะให้ปุ๋ย ตามรอบทรงพุ่มและข้อสำคัญในการให้ปุ๋ยนะครับก็คือการให้ปุ๋ยในรอบต่อไปหลังจากที่เราให้ปุ๋ยรอบแรกแล้วนะครับไม่ควรให้ปุ๋ยซ้ำนะครับจนกว่าทุเรียนของเราจะแตกยอดหรือรัดยอดออกมาใหม่นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการแตกยอดหรือการรัดยอดใหม่นั่นก็หมายความว่าทุเรียนเราสามารถหากินได้โดยระบบรากนะครับ ก็เหมือนกับการที่เราให้ปุ๋ยในรอบแรกนั่นแหละครับเมื่อรากเดิน ยอดทุเรียนเราก็จะสามารถแตกยอดหรือรัดยอดใหม่ออกมานะครับบางคนปลูกทุเรียนกลัวทุเรียนไม่โตใส่ปุ๋ยรอบแรกไปแล้ว2 สัปดาห์3 สัปดาห์ใส่มาอีกนะครับเนี่ยใส่ในปริมาณที่เยอะนะครับทุเรียนมันเป็นพืชที่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ คือทุเรียนต้องการทุกอย่างแต่ไม่ได้ต้องการมากมายนะครับเราต้องดูแลประคบประหงมไป ไม่ใช่ว่าอยากให้ทุเรียนโตอยากให้ทุเรียนเขียวใส่แล้วใส่อีกใส่ทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักใส่เข้าไปนะครับ และอีกอย่างนะครับสำคัญต่อเนื่องกันเลยนะครับการปลูกทุเรียนนะครับควรที่จะวางถุงต้นกล้าทุเรียนของเรานะครับตรงกลางหลุมปรับระดับความสูงความต่ำของต้นทุเรียนนะครับให้รอยต่อระหว่างรากกับลำต้นนะครับหรือว่าระดับดินปากถุงนะครับให้สูงกว่าระดับดินปากหลุมนะครับเล็กน้อยนะครับหรือว่าประมาณ3 เซนติเมตรนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าทุเรียนเป็นพืชระบบรากตื้นนะครับตามที่ผมได้กล่าวมาในข้างต้นนะครับมันจะมีรากอากาศที่หากินบนพื้นผิวดินนะครับหรือว่าถ้าเราวางดินในถุงปลูกนะครับต่ำกว่าดินปากหลุมนะครับแล้วทำการกลบหลุมปลูกนะครับก็จะทำให้ระบบรากของทุเรียนซึ่งเป็นระบบรากตื้นไม่สามารถได้รับอากาศนะครับรากไม่เดินไม่มีการเจริญเติบโต ใบเหลืองแคระแกรน และก็ทุเรียนเราตายได้ในที่สุดนะครับ หลักสำคัญในการปลูกทุเรียนอีกอย่างนะครับก็คือ ไม่ควรถอนหญ้าบริเวณโคนต้นนะครับสำหรับทุเรียนเล็กหรือว่าทุเรียนปลูกใหม่นะครับหลังจากปลูกไปแล้วนะครับไม่ควรถอนหญ้าบริเวณโคนต้นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าทุเรียนมีระบบรากตื้นนะครับเมื่อมีการถอนหญ้าก็จะทำให้รากของทุเรียนเราเกิดการฉีกขาดซึ่งเมื่อรากทุเรียนเกิดการฉีกขาดนั่นก็จะส่งผลต่อการโดนเชื้อราโจมตีนะครับโดยเฉพาะเชื้อราไฟทอปธอร่านะครับที่เป็นปัญหาของชาวสวนทุเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเล็กทุเรียนใหญ่นะครับซึ่งเมื่อเชื้อราโจมตีนะครับก็จะเกิดปัญหาโรครากเน่าโคนเน่านั่นเองนะครับและก็อีกอย่างนะครับต่อเนื่องกันไม่ควรที่จะทำการพรวนดิน ทุเรียนนะครับโดยเฉพาะทุเรียนเล็กที่กำลังปลูกใหม่นะครับเพราะว่าอะไร เหตุผลเดียวกันนะครับกับการถอนหญ้า เมื่อเรา พรวนดินนะครับยิ่งจะส่งผลมากกว่าการถอนหญ้าการพรวนดินจะทำให้รากทุเรียนเราฉีกขาดหลุด เสียหายนะครับสิ่งสำคัญนั่นก็คือเหตุผลเดียวกันนะครับกับการถอนหญ้าระบบรากเป็นระบบที่สำคัญเป็นเรื่องที่สำคัญของทุเรียนนะครับเมื่อรากเน่าโคนเน่าจากการโจมตีของเชื้อราไฟทอปธอร่านะครับ ชาวสวนทุเรียนมือใหม่จะเจอปัญหานี้ทั้งสิ้นนะครับชาวสวนทุเรียนในหลายๆสวนที่บอกมานี้ทุเรียนตายหมดนะครับปลูก10ต้นก็ตาย10ต้นปลูก100ต้นก็ตาย100ต้นนะครับ และอีกอย่างนะครับการให้น้ำสำคัญก็คือทุเรียนเล็ก ก็ เอาง่ายๆนะครับทุเรียนเป็นพืชที่ต้องการน้ำมาก ในจำนวนมหาศาลนะครับ และก็ในแหล่งปลูกทุเรียน นะครับผมว่าพื้นที่1 ใน 3ควรมี น้ำ1ส่วนนะครับ ก็คือ น้ำ1ส่วน พื้นที่ปลูกทุเรียนอีก3ส่วนนะครับและก็การให้น้ำทุเรียนที่เหมาะสม มันก็ไม่มีสูตรอะไรตายตัวนะครับเราก็ดูความชื้นความแฉะของพื้นดินเราเป็นหลักนะครับ ก็คือถ้ามีความชื้นความแฉะเราก็ ไม่ต้องลดนะครับก็อาจจะเว้นไว้วัน2วันลดครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเราก็ ดูหน้าดินนะครับจับหน้าดินดูว่ามันมีความชื้นความแฉะหรือเปล่า ถ้ามีความชื้นความแฉะเราก็ไม่ต้องลดน้ำนะครับแต่ถ้ามันพื้นดินแห้งเราก็จะต้องลดน้ำนะครับอาจจะเว้นวันครั้ง2วันครั้งก็ได้นะครับมันไม่มีสูตรตายตัว นะครับ ก็เหมือนกับอัตราในการให้หรือระยะเวลาการให้นะครับก็มันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความชื้นนะครับรอบโคนต้นนั่นเองนะครับเราก็ต้องสังเกต ดินบริเวณโคนต้นตามที่ผมได้กล่าวมานั่นเองนะครับแต่ไม่ควรที่จะลดน้ำจนน้ำขังจนเกินไปนะครับเพราะว่าการลดน้ำจนน้ำขังนะครับนั่นหมายความว่าคือสิ่งที่ผมบอกมานั่นก็คือถ้าน้ำขังมันเป็นแหล่งรวมของเชื้อราร้ายนะครับนั่นก็คือเชื้อไฟทอปธอร่านะครับ ซึ่งจะเข้ามาโจมตีทุเรียนเรา ปัญหาของชาวสวนทุเรียนที่ปลูกใหม่นั่นก็คือการ ที่เชื้อราไฟทอปธอร่าทำลายรากทุเรียนของเรานะครับ ทำให้ทุเรียนเรารากเน่าและก็ตายในที่สุดนะครับชาวสวนทุเรียนปลูกใหม่หรือมือใหม่ไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะเรื่องนี้นะครับ ก็คงเป็นข้อมูลนะครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่จะทำการปลูกทุเรียน นะครับสามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่นะครับอาจจะไม่ถูกไม่ต้องทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ควรนำไปปรับใช้แล้วก็หาข้อมูลนะครับจากแหล่งโซเชียลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับเพิ่มเติมนะครับจากเรา ชาวสวนต่างๆที่ได้ให้ความรู้กันนะครับก็มาปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่ของตัวเองนะครับเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับแต่โดยหลักๆแล้วก็คงเป็นหลักประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสุดท้ายนะครับก็ขอให้มีความสุขในการทำการเกษตรเช่นเคยเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ